สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่สบายดีพี่น้องตาตาแต่ละคนตาตาเด,ดีย <c oughs> ่อคนนืนีอันนี้น้องพี่นออ้องมือทื่นนีไปเที่ยวหน้าน้องพี่น้องกลับลิกก็ได้นอนลึกน้องพี่น้องสภาพหน้าตากะสิประมาณนี้เด้อมือน,นีเท่าสิไปวัดคาะแก้วน้องพี่น้องมีนัดไหวก้กระเป๋าซุกน้องตอนนี้รถตู้มารับแล้วพี่น้องนัดไหวก้กระเป๋าซุกว่าสิไป เที่ยววัดพระแก้วก่อนที่บาซุกสิกร์บ,บาทนาะพี่น้องสภาพหน้าตาปุ๊บส่วงนี้นอนเดิกพี่น้องหนากะ็ะเดือยอยากสุมส่มๆแนะ่ไปเนาะพี่น้องมือนี้สิไปวัดพระแก้วหมดยงครับหมดแล้วจา้ายู๋หมุนนั่นบอกสวัสดีครับทุกผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับ,บ นั่งรถตู่ไปเนาะตอนนี้ก่อนหลังจากที่นั่งรถตู่มาเนาะพี่น้องกลับมาแวะกินข้าวเนาะกินข้าวกับทีมงานเหมือนนี่รบเลยสบายดีบ๊อบบี้สบายดีรู้กับน้องนิวคุณจอยกับน้องอา้า ขวัดไม่กินข้าววัดมือนี่สวัดีนอแมนยูยูวดยูวัดวัตรีพสตเทพวัตรีวัตรีวัตรีพสตสเทพาม่กินข้าวอย่าัดค่าอาจารย์ผ่าอาจารย์สวัสดีผ่าอาจารย์สามารถพี่นอาอาจารย์สามารถอยู่วัตรีนาอพี่น้องแมนพระอาจารย์สวัสดีนะน้องครับ ยูกรุงเทพโอ้มากินขขาวอยู่วัดกรุงเทพพี่น้องเหมือนนี่ยู่วัดตรีพระจันทร์สิพะไปนะน้องพี่น้องวัดพระแก้วนี่เอากลับมาแหวกินข้าวก้อนพี่น้องเป็นพระแก้วองค์แท้ๆเนาะนาหนาเจะแม่นพี่อ๋อมันจะไปไว้กินเจ็ด้วกําลังกินเขายิงกินข้าวแล้วเดี๋ยวเก็บผ่าเข้าวไปล้างเนาะน้องนิดน้อยเจ็บกระเพาะกินข้าวแล้วบางอย่างนิดเจ๊าะยังไปใส้ แต่วันนี้กินขาวัด่อรข่ท้องกินเต็มเนาะพี่น้องคุณทำไมสามสิ่กินอาหาราเนาะแต่ออแม่นกินขาวรู้สึกไหนถึงความอาหารแบบบาทเนาะพี่น้องมีแกงน้ไมมีพนพัดแล้วก็พัดกุ้งเนาะโขบเดี๋ยวเขาเก็บภูเขาก่อนพี่น้องเก็บกเขา โอ้ยป oh, uh ีต huh. ัวโอ้ขาไม่หายในอมุนหาดอีเนี่ยน่ะฮะหัวหัวน to right? ่ะหัวบ <'s> ัวหัวบัวน exactly. ี่วะ่เอากินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวเดียวล่ะสวยก่อนเนาะวันนี้มากินยูวัดตั้งวันนี้วันนี้กินข้าวยูวัดวัดวัดตียังไงพี่น้องลืม้อมาแล้วกินข้าวยูวัดอยู่อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องวัดกรุงเทพ แต่อาหารคือหวานท้าเวิดเนาะแต่อาหารคือหวานท้าวนี่น้องแสบแสบเนาะคือเื่องปาหมึ่นอีกกินไี่น้องปกระตีขา่ได้กินลายขนาดนี้ปกติกินข้าวนี้เดียวเพราะว่ามันอาหารมัค่อยมันเป็นอาหารแบบว่าอันนี้มันก็บมัค่อยกินหลายลน์เนะดเดือดเนาะเนื้อที่วัดอ่าซิบหาไรเนาะทีน้อย บัตเอากก็โอเมนนี่ัตาเกอนไปเดี๋ยวหลังัวแเ้วพี่น้องจังหน่อยก็เดินทางไปวัดพพแก้วเนาะไปวัดพัแก้วกันเลย วัดกวางเป็นกวางนะพี่น้องวัดกุง้งเทบอยู่กุ้งเทพพี่น้องปาดกวางแห่งเหนือที่สิบหารเด,เดี๋ยวเราไปนั่งรถตู้นะพี่น้องรถตู้คันนี้ที่เ้าหนังมาหนังไปวัดพักแก้วกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เป็นคลองบาซุกเนาะภาษีเมืองบาทเลยใส่จใส่ได้แต่เรานั่งคลองบาซุกบะบี้ทีมงานเนาะสาีเมื่องบานเลยพี่เนาะหลังจากมาตะเที่ยววัดพระแก้วตอนนี้ก็มาหอดบัดพระแก้วแล้วเนาะหอดแต่เด้อก่อนที่ห้าสิมาเห็นเด็กเม่นก่อนที่ห้าสิมาบัดพระแก้วห้างแหวบบัตรยังวะภูเขาทองเนาะก่อนสี่สิบมาบัตรพระแก้วมาแหว วัดผูกข้าทอดนาพี่น้องมือนี้พระอาจารย์พามาเที่ยวพี่น้องมวนขนาดเลยทอดแล้ววัดข้าแก้วเนาะพี่น้องตัวนี้ตัววัดข้าแก้วแม่นบปะป๊าดพี่น้องเอาห้องพี่ยาวไปทางนั้นสินะแม่นบอกว่าจ้าคือใครพี่น้องแม่นบ่าจะขึ้นยาวไปทางนั้น ต้องใสยโบแมนพี่น้องเบาหมวไปแล้วเดี๋ยวยางนะพะจารยนพืนพามาเที่ยวเนาะพี่น้องเดี๋ยมาี่ยางไปใส่ไปวัดก็เลือไปใส่กับไปเบิ้งกันเลย นี้เทากัสียางเขานาะพี่น้องาดผัแสมเกาดผักแก้วสมัยเก่าอ๋อคือยังใหญ่โตคือกันนาะแม่นแต่สมัยจักปีที่แล้วนาะ้อยปีปีปีที่แล้วรอปีที่แล้วอ๋อ่นเห ฝากกันดิสันตายดินอออิฐแตงแต่สมัยอยุธยามาหนิเี่ยบเบิงสิบเบิงวังระสาทเป็นยังไงอันนี้ที่คอยอยุธยาเมนแบบใี้ไหมแบบนี้วะตตัวมันโยดนะก็เอนกอดตัวนี้พอมาก่อนเเนาะตัวมัน ขับขนาพี่เนาะฉันใต้ดินอ้าขึ้นบันไดเรือนขึ้นข้างบนนี่เอง พี่น้องของยานี้หลอดอุโมงค์หลอดอุโมงค์ใต้ดินขำอม,มาแล้วก็ตอนนี้เขาก็ะหอดแหววพี่น้องวัดพระแก้วใหญ่เนาะใหญ่ดีเนาะใหญ่แท้ใหญ่ดีใหญ่อันดียนเนาะพี่น้องงามอีกเน,ะนาะงามกคนนน้าครุณไง บาทีไอ้บอบซุปแล้วก็น้องน้อยๆมอบดีตีบอาสิเมื่อน้ออะไรมาเที่ยวน้องกันเนนาะพี่หมูสุกท่ายสาเมื่อใดอ่ะหมูสุกเที่ยวมาสแกลข้าวเข่าทางนันบ่ได้พี่น้องย่างอ้อมาเข่าทางนี่บ้าไกลขนาดอ้อมาเข่าทางยังมาเสิร์ฟมาสนามหลวงเนาะย่างไปวัดพากแก้วเนาะพี่น้องผ่าน ย่างไปทน้าหนิมองนี่คือจังหวะเขาเอื่อนวาสนามหลวงผ่านสนามหลวงเพื่อไปวัดพแดดอันนี้พี่น้องใสอกันยาก่าได้นุง่งใสอกันยากาเลยใส่นพระอาจารย์พามาเที่ยวพี่น้องมือเนี่ยโอ้ขุมค่าขนาดเขาเขาผ่านมาซองบัดรเลยพี่น้องวัดพระอาจารย์หน่ะก็วัดวัดรยังก็บอสมีเท่า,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 ากีบบ่พันแต่ก็วัด เที่ยววัดภูเขาทองกับมูนเมืนพ um yes? um ี่น้องว่าบีเพิ่นถ่ายคลิปอยู่วัดภูเขาทองแล้วก็มาวัดนี่เป็นวัดพระแก้วพี่น้องวัดพระแก้วทั้งมวนทั้งแด่ทั้งหอนเดี๋ยวหน่อยจะใจง่ายป่าวยังจนเมื่อยพี่น้องยังจนเมื่อยป๊อทุกอยังกับพี่ดึกแต่ถ้าอินหาข้อศีลข้ามาทางนั้นพี่น้องข้ามาบ่ได้ต้องย่างอ้อมพูนมาทาง อมสะน่ลวงอะใหญ่แห้งใหญ่แห้งพี่น้องปัสหวัดมาแล้วหลาชว่างเก๋ใจคือมันใหญ่ขนาดสำหรัชว่างม่หนเบิดปะวะแมนเบิร์ดเบอดนี่แมนบิร์ดเอ่อนรักลูกสามโลกอยากเจอโอ้ดักผูา เราวนโชคที่หนึ่งอย่จะมาคนนู้นชีข้าวาเหมือนจะจะมาคนนู่นคนคนเ่ตีนี่เเขาจะ่ตีนีเนาะผู้หุ่นนี่เนาะแบบยังเพิ่นเพิ่นเนม่ยไต้อมเองขาเจะอเป็นเป็นหม่้ทไ่ตองเกนะเขาะยังทั้งเนาพี่นไปขอไปขังในไปังในเลยขางในออ มือเมื่อยไหมเนีย่ยเมื่อยบ่เออตอดประคามเป็นถุ่มอยู่เนาะไปจ้ะ<า>ไปตัดตไปตัดแบบนี้อยู่หน้าเทาก็ได้พี่น้องได้ป่ะเออจ้ะอตอดประคามไปอ่ะพักอันนี้งายอันนี้ตอดประคามเนะนี่คือตอดประคามพี่เน,นาะทางเขา เอางอมออันดี้เม็ขามอืมต้นมะคามเป็นภูมิไม่ภูมิขาบ้ามากไกลๆบ่โบหูพี่น้องว่าเป็นต้นมะคามเด้ย,ยางเขาไปขางในกันเลยฝรั่งก็ระยรอยไรนะพี่นอ้องฝรั่งประเทศมาเสียอลายนี่ ี่นอง่างเขามาวัดพระแก้วป้าีา่นองสมบาวัดพรนะแก้วเนาะงามงามอันดีเดี๋ยวไปเอกันนานาเนี่ วัดงามขนาดพี่น้องงามอันดี้งามแห่งนะวัดใหญ่วัดพระแก้วสมัยก่อนๆเนาะพี่น้องพระแก้วก็แบบว mm hmm. ่ายายจอยูืมองหันมองนี้เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าแล่วข้าตะกี้เนื้แบบล้วว่าได้ร้อยเมืองได้ร้อยบนเนาะเส้นพระเกล้าไป อยู่นอนอยู่นี่แต่สมัยตะกี้อันเซินแต่อยู่มองนอนมองนี่แต่สมัยตะกี้ตะกอนคนละพี่น้องแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประเทศไทยงามแง สุดยอดความอลังการพี่น้องอลังการงานสร้างอลังการแห่งของหนึ่งในชีวิตเนาะที่มีอโอกาสได้มาว,นะวัดพระแก้วพี่น้องข้าสุดยอด โอ้เศแว่นที่น่อกระจกกระจก เมื่อยวะเรางามเนะาะงามแห้งพี่นอ้องงามอันดีมาถีบประดับประดาไปด้วยแก้วปา๊าดอลังการงามแห้งพี่เนาะม่วนตะกะเมื่อยพี่น้องทั้งแดด ขาแก้วโมร็อกโกถ่ายข้างหน้าเด้อพี่หนุ่มตะล่าข้างหน้าถ่ายก็ได้เนาะถ่ายข้างหน้าก็ได้ถ่ายได้แตอข้างนอกเนาะข้างในถ่ายบายนะ่ยบยยได้เด้อพี่หนุ่ สาสตร์งามนะที่้องน้องจากที่เขาออกมาจากขังง่แต่ก็มันยางหลบหลขังนออโอ้สุดยอดอลังการงานสางเนาะงามแหงนี่ที่เราขังมากเลยน้องนี่แม่ผ่ายใช้ภาพอไรทอนักบันอื่นเอียงว่าัก แต่ละใหญ่หูจักต่ละหูจักตใหงามเาพี่เ้าะโอ้สุดยอดสุดยอดพี่เนาะอลังการแหงใหญ่ี้ยนเนาะกดพระแก้ว ตอนนี้เ่าก็มาจากวัดพระแก้วแล้วพี่น้องเมื่อยด้วยเมื่อยฮะหนะากามือนี้ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์ขอบคุณพี่โตเนาะพี่โตเอ็กซ์ซีน้องน้อยๆแล้วก็หลักะที่มากก็พี่โตอีกคนนึงเนาะพี่น้องพี่โตเสื้อสีขาวๆพี่โตพี่โตบอลด้พี่โตเด้อพี่น้อง พี่น้องแล้วก็สิได้ปิดคลิปไปพี่ยังสนีทเ้อขอบคุณดําขอบคุณภาจานท์ขอบคุณคุณอะไรเล้ยพิทจะบอกจะซื้ออะไรจังนะปีโตจะบอกพี่โตจะบอกพี่โตเดียงน้ำเนาะพี่น้องมือนี้แล้วก็เดียงน้ำ้วก็มาอธิบายถ้าไปเบื้องวัดพระแก้วอธิบายอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องอธิบายได้ละเอียดเกี่ยวกับวัดจังสันจังสีเนาะ แล้วกา็เสร็จแล้วจบคิดไปเพียงสามเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ยอยเหนื่อยเพื่อไวะเหนื่อยมากเหนะืนะ่อยเนาะนอนคอยแบบยางดำน้นดำกอดตงแห้งดำ,งดำเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องฉัหรับคลิปนี้ลาไปก่อนด้วยบ๊ายบาย